มาครับผมสาวๆ มาดูคู่นี้กันหน่อยละกันนะครับเพชรเอเชียนะครับผมเจอกับเซบาสเตียนนะครับผมโอ้โหที่สาวๆนะครับผมทั่วอาณาจักรแหกขารอเสียวรอเชียร์อยู่แล้วกันนะสำหรับคู่นี้นะครับผมเสียงเขาบอกว่าไทยสี่เก้าหลังห้าแปดนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมที่จะเจอกันในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับผมประจำวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้แน่นอนนะครับนับถอยหลังอีกแค่ไม่กี่วันนะครับผมคู่นี้บอกได้เลยว่า ความมันสนั่นเมืองแน่นอนนะสมาชิกนะสาวนี่กรี๊ดลั่นเต็มเวทีแหกขาเสียวเวอร์เลยอะรอเลยอะครับผมสำหรับคู่นี้นะรอทั้งคู่ก็เลือกชมเอาละกันนะครับผมนะรอเก่งรอนะครับผมจะเลือกเชียร์ใครนะครับผมแฟนมวยชอบคู่ไหนอยากจะเชียร์คู่ไหนนะครับผมเชียร์สองคนนี้ชอบคนไหนคอมเมนต์เลือกกันได้เลยนะสมาชิกทุกท่านนะสาวๆจ้ะนะครับผมไม่ต้องรอช้าสำหรับคนนี้งานดีทั้งคู่นะครับผมเลือกเอาละกันว่าจะไปไหนนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมไปเซบาสเตียนอยู่แล้วนะครับผมหลังห้าแปดไทยสี่เก้าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ว่าไปนะครับเออบอกได้เลยว่ามันแน่นอนนะในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส วัดกันให้รู้เหลืองไปเลยนะครับผมสำหรับไฟนี้นะแล้วเจอกันแน่นอนนะครับ